เพราะคุณพ่อก็ให้ความเห็นไม่ได้ว่าเออเรียนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ฟังไว้นะครับ อ่ะค่าใช้จ่าย อ่ะถ้าเรียนธรรมดาเรียนมชเนี่ยนะครับปีหนึ่งเก้าพันนะครับ เรียนรามเนี่ยปีหนึ่งสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเรียนมหาลัยเอกชนก็ประมาณปีละ ห้าถึงหกหมื่นบาท อย่างที่ของ เอ แบค เมื่อกี้นะครับตลอดหลักสูตรจะใช้เงินประมาณ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับรายละเอียดหาได้ในเว็บไซต์นะครับส่วนเอกสารนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่โรงเรียนนะครับใครสนใจก็หาดูเพิ่มเติมนะครับ คิดว่าเวลามันอาจจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมีมีอะไรให้ดูอีกนะครับ อาเรียนจบแล้วไปทำงานอะไรนะครับคณะนิติศาสตร์ อ้าวอันแรกเลยทนายความ นะครับสองอัยการ สามผู้พิพากษา ยกสามอาชีพนี้เป็น case study ก่อนนะครับ อ่านี่ นี่คือรูปนะครับในศาลนะครับคนที่ใส่แว่นนะครับเบอร์หนึ่งหลัง รูปที่รูปพระบรมฉายาลักษณ์นั่นก็คือผู้พิพากษาสองคนที่นั่งบนบัลลังก์นะครับ ใส่ชุดคุยดำๆนะครับ อ่า หมายเลขสองนี่คือพยานหรือตัวผู้เสียหายหรือจำเลยนะครับ หมายเลขสาม อ่าก็คือตัวนั่งฝั่งซ้ายซ้ายใช่ไหม ซ้ายเป็นจำเลยขวาเป็นโจทก์นะครับ อ่าคนที่สี่นี่น่าจะเป็นทนายจำเลยคนที่ห้านะครับเป็นได้ทั้งทนายโจทก์และพนักงานอัยการ นะครับคนที่หกเขาเรียกเสมียนหน้าบัลลังก์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศาลที่คอยพิมพ์ดีดหรือจัดการธุรการให้ศาลนะครับ คนที่เจ็ดเป็นคนเข้าฟังคนที่แปดก็เป็นคนเข้าฟัง ระบบการพิจารณาของศาลนะครับ เนี่ยนะครับระบบการพิจารณาของศาลเนี่ยกระทำโดยเปิดเผยนะครับใครเข้าไปฟังก็ได้ ก็ขออนุญาตเข้าไปฟังนะครับถ้าเราจะเข้าไปฟังเราก็บอกเพื่อการศึกษานะครับ วิชากฎหมายเนี่ยนะครับใครใครจบนิติศาสตร์แล้วมาประกอบอาชีพด้านนี้ในสามวิสามอาชีพที่ว่ามาคือทนายความผู้พิพากษาอัยการ เวลาทำงานเนี่ยจะต้องใส่สูทใส่ครุยนะครับ ใส่ให้ดูเลยนะครับ เป็นคณะเดียวนะครับในประเทศไทยเป็นสาขาวิชาเดียวในประเทศไทยที่ใส่ครุยในเวลาทำงาน นอกนั้นพอรับปริญญาเสร็จแล้วก็เอาแขวนไว้นะครับไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับจนกว่าลูกตัวเองจะรับปริญญาตรีนะครับ ในในในห้องพิจารณาเนี่ยนะครับ หมายเลขห้าและหมายเลขสี่ก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้ อันนี้กฎหมายก็บังคับว่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผ่านไปสักพักบรรยายช่วงทนายจบแล้วก็ก็จะถอดนะครับ อันนี้ในห้องพิจารณาในศาลก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก่อนให้แต่ก่อนเบอร์สองเนี่ยเขาจะเบิกความเนี่ยเขาต้องสาบานตนก่อนนะครับ สาบานตนข้าพเจ้านะนายอะไรก็ว่าไปนะขอสาบานตนต่อพระธาตุดอยสุเทพว่าจะให้การด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้าให้การให้การเท็จแต่ประการใดขอให้ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติทั้งปวง แล้วก็ถึงจะเบิกความทุกคนที่จะพูดกับศาลนะครับ ทำไมที่ที่ในห้องพิจารณาถึงมีรูปในหลวงเพราะว่าศาลเนี่ยทำงานภายใต้พระปรพระปรมาภิไธยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปคร่าวๆนะครับ อาอาชีพทนายความ นิยามอาชีพก็ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายให้คำปรึกษานะครับให้บริการกฎหมายรับว่าความนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการยุติธรรมนะครับถ้าขาดสามวิชาชีพนี้ไปกระบวนพิจารณาในห้องเมื่อกี้ นะครับทำไม่ได้ กฎหมายไทยมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ มีอยู่มาตราหนึ่งบอกว่า ถ้ากรณีที่มีโทษประหารชีวิตนะครับจำเลยต้องมีทนายความ นะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งคือถ้าผู้กระทำผิดเป็นผู้ที่อายุต่ำกว่าสิบแปด ต้องมีทนายความ นะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมาย นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสถ้าสมมติว่าเราทำผิดใน อายุน้อยๆเนี่ยนะครับก็จะ ต้องใช้บริการของทนายความเหมือนกัน แต่ก็ภาวนาอย่าให้ทำผิดแล้วกันนะครับ อ่าเป็นทนายแล้วมียังไง สภาพการจ้างงานนะครับเป็นอาชีพอิสระนะครับ คนนิยมทำกันเยอะเยอะครับช่วงนี้เยอะเชียงใหม่นี่มีตั้งห้าหกร้อยคนนะครับ ค่าตอบแทนนะครับแรกๆก็อาจจะเป็นเงินเดือนที่อยู่กับสำนักงานนะครับ ต่อไปก็อาจจะถ้าเป็นทนายความอิสระมีสำนักงานตัวเองก็อาจจะเรียกจากทุนทรัพย์นะครับ ร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของทุนทรัพย์ ทะเลาะกันล้านหนึ่งก็เรียก แสนหนึ่ง เนาะค่าจ้าง นะครับสิบล้านก็ได้ล้านหนึ่งหรือสองล้านแล้วแต่ความยากง่ายแล้วแต่ชื่อเสียงแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสามารถของทนายผู้นั้น นะครับ ในเมืองนอกคนที่จะเป็นทนายความได้นี่ต้องจบปริญญาตรีอย่างอื่นมาก่อนหนึ่งใบ โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยต้องไปเรียนวิชาอย่างอื่นมาก่อน แล้วถึงมาเรียนกฎหมายได้ ไม่งั้นกฎหมายบ้านเขาไม่อนุญาตให้เรียนนะครับ ดังนั้นเงินที่จะได้ก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ ส, สภาพการทำงานนะครับก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับใช้พิมพ์ดีดติดต่อนะครับไปโรงพักไปเรือนจำ ไป ไปพบลูกความนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีวันหยุดนะครับเขาเดือดร้อนมาเมื่อไหร่เขาโทรหาเมื่อไหร่ก็ ถ้าสะดวกก็ต้องไปนะครับบางทีถูกจับตีหนึ่งตีสอง ถ้าเขาต้องการเราเราก็ต้องไปนะครับ บางทีอาชีพทนายความก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะเพราะในความขัดแย้งเนี่ยสองฝ่าย มักจะมีผู้หนึ่งได้ประโยชน์และผู้หนึ่งเสียประโยชน์ บางทีถ้าจะโดนเอ่อได้ได้อ่านข่าวว่าทนายความโดนยิงเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับ ก็ไม่แปลก ผู้ที่สนใจประกอบอาชีพทนายความเตรียมความพร้อมดังนี้นะครับ จบม หก ไปเรียนนิติศาสตร์อย่างที่ว่านั่นแหละนะครับ จนจบนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยได้รับปริญญาแล้วเนี่ยก็ต้องไปอบรมกับสภาทนายความ มันจะมีอบรมสองแบบนะครับอบรมแบบ ตั๋วปีกับตั๋วรุ่นนะครับตั๋วปีนี่ฝึกงานในสำนักงานสำนักงานทนายความหนึ่งปี ฝึกเสร็จแล้วก็ไปสอบการสอบก็คือให้เอกสารมาทั้งหมดแล้วก็ให้เขียนว่าให้โจทย์มาว่าคดีนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เติมคำในช่องว่าง ถ้าตั๋วรุ่นนี้เขาอบอบอบรมหกเดือนฝึกงานหกเดือนนะครับแล้วก็สอบ ถ้าได้รับใบอนุญาตว่าความก็ จะได้ว่าความทั่วราชอาณาจักรนะครับ ความก้าวหน้าในอาชีพนะครับ ก็ต้องแล้วแต่จังหวะและโอกาสของแต่ละคนแล้วก็ความสามารถนะครับ ก็อาจจะไปทำอาชีพอย่างอื่นก็ได้บางคนก็ไปเป็นนักการเมืองนะครับบางคนก็ไปสมัครเป็นทหารเป็นตำรวจนะครับเป็นอาจารย์ ถ้าบางคนแล้วไปจบเนติบัณฑิตไทยแล้วก็มีโอกาสที่จะสอบผู้พิพากษาหรืออัยการ นะครับ อ่ะหมด เรื่องทนายความละ มีใครสอบถามไหมครับเรื่องทนายความ เหลือเวลาห้านาที อ่ะต่อไปวิชา อ่าพนักงานอัยการนะครับ พนักงานอัยการนี่เป็นข้าราชการนะครับกินเงินเดือนจากรัฐบาลนะครับ เอ่อเป็นทนายความของรัฐบาลนะครับ รับว่าความให้กับหน่วยงานต่างๆของ